เราก็จะมาทานกาแฟกันบนรถไฟนะคะ ทานกับขนมปัง
จากข้างล่างใช่ไหมเหรอ แล้วชิมดูก่อนว่าขาดอะไรแล้วก็
เป็นขบวนที่
ที่ห้า
ห้า
เราขึ้นมาแล้วสี่คัน
เราขึ้นมาสี่
วันนี้ปะ
ขบวน
วันนี้เป้าหมายเราสิบห้า
สิบห้า
<laughs> อย่าพูดอย่างนี้
ในการ ในในการนั่งรถไฟรถบัสชมบรรยากาศภายในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการใช้สวิตพลัสใช้ให้คุ้มเลยนะคะ เราได้นั่งรถบัสแล้ว วันนี้เลยนั่งแบบโอ้โห ขึ้นลงขึ้น
วันนี้นะคะเราก็จะไปชมน้ำพุที่เมืองเกนกันค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาขึ้นรถไฟกันนะคะ รถไฟมีปัญหาค่ะ เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางเป็นขึ้นรถบัสครั้งแรกกันเลยนะคะในทริปนี้
วันนี้เรามีแผนจะไปเมืองเกนต์แล้วก็ไปลูซานนะคะ ก็ ขึ้นรถเราก็จะมาดูวิธีการขึ้นรถของเรานะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นรถอะไรบ้าง มีตัวเลือกก็คือมีรถบัส รถราง รถไฟ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องขึ้นรถ ตามที่เรา คาดว่าจะได้ขึ้นนะคะ อ่ะตอนนี้เราก็ขึ้นรถบัสมาแล้ว อ่าตอนนี้ก็จะเป็นการขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟอย่างแบบไง
เขาจะ เร่งรีบกับเวลา
เร่งรีบกับเวลาวิ่งแทบไม่ทันเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปอะไรเนี่ยไปลงที่ไหน
จน อาเรา
อาเรานะคะ ตามไปนะคะ ตอนนี้นั่งได้สองขบวนเลยนะคะ รถบัส แล้วก็รถไฟ
คนขับเขาใจดีมากเขายอมจอดรอ
อืม ใช่เขาจอดรอ เพราะเราวิ่งกันมาแบบ
เลยหอบ
ตอนออกจากบ้านก็เหมือนไก่จะบิน ระหว่างทาง กะลีก็ใกล้จะกินแล้ว
Leimbach Halt auf Verlangen.
แถวนี้ก็ยังมีแม่กันนี้อยู่นะคะ เราจะนั่งไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็ ลงรถไฟ อีกขบวนหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นอะไรอีกนั้นเดี๋ยวตามไปเป็นกำลังใจให้คณะทัวร์ของเรานะคะ เราก็น่าจะไปรถคันนี้แหละค่ะ คันนี้แหละค่ะ รถบัสอีกแล้วนะคะ รถบัสอีกแล้วขึ้นรถบัสกันนะคะ เป็น คันที่สามแล้วนะคะ ที่เราจะไปวันนี้ ค่ะ รถบัส รถบัสแล้วนะคะ
ไม่ยาวลงก่อน
รถบัสเป็นรอบที่สองค่ะรถบัสเป็นรอบที่สองเดี๋ยวเราก็จะไป รถไฟอีก ครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้นั่งชมบรรยากาศรถบัสคันที่สองในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวลงอีกข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวลงอีกใช่ไหม
เปลี่ยนรถไฟต่อ
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนรถไฟอีกนะคะ เอาให้คล่องก่อน
ไปไหนดีวะ
นี่ รถบัสสองเที่ยวสองคันแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยว
รถไฟหนึ่ง
รถรถบัสรถไฟรถบัสเดี๋ยวเราก็จะต่อด้วยรถไฟบรรยากาศในขณะที่เรานั่งบนรถบัสนะคะเราก็จะชมเส้นทางของ
รถไฟรถไฟ
รถไฟไปด้วยทุ่งหญ้าภูเขา สวย ตอนนี้เราอยู่ที่อาเรา <laughs> จะมาขึ้นรถไฟอีกขบวนหนึ่งนะเป็นขบวนที่
ที่ห้า
ห้า <laughs> เราขึ้นมาสี่
เราขึ้นมาแล้วสี่คัน วันนี้ปะ
ขบวน
วันนี้เป้าหมายเราสิบห้า
สิบห้า <laughs> ในการ
<laughs> อย่าพูดอย่างนี้
ในในการนั่งรถไฟรถบัสชมบรรยากาศภายในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการใช้สวิตพลัสใช้ให้คุ้มเลยนะคะเราได้นั่งรถบัสแล้ว วันนี้เลยนั่งแบบโอ้โหขึ้นลงขึ้นลงแต่ตอนนี้ไม่อยากจะนั่งอีกแล้วเพราะว่าเราปวด
ฉี่
ฉี่
<laughs> วันนี้อุณหภูมิศูนย์องศาค่ะ
เออตอนนี้หนาวมากยืนอยู่ตรงนี้เราก็ค่อนข้างจะเยือก ใส่ถุงมือเปล่า
ยังไม่ได้ใส่เลย
อ่าบุญชอบใส่นี่บุญชอบใส่ สู้สู้สู้ตาย
ไป
เนี่ยตรงนี้แหละเข้าตู้เนี้ย
เรามาเที่ยว เออไม่ไปหรอก
ขบวนนี้เป็นขบวนที่ห้า
นี่ก็ต้องไป ก็ต้องไปเปลี่ยนอีก
เราที่เราขึ้นมาเนี่ยเรามาเพื่อ
เข้าห้องน้ำ
เขาบรรยากาศขณะที่เรารอรถไฟตอนนี้ที่ไหนเนี่ยหนู
ว่าต้น
ออตเตินนะคะนี่เราก็มาหาบรรยากาศสวยๆด้านหลังมีแม่น้ำมีตึกสวยงามเราไม่ได้เสียเราไม่ได้เสียเวลาเวลาอะไรเลยนะคะเราเก็บทุกช็อตเลยนะ มาแล้วค่ะวันนี้จะไป ขบวนที่ห้าเออที่หก
รถไม่สูง
ที่หก ตอนนี้ตอน นี่เป็นกับเป็นรถไฟขบวนที่ หกแล้วนะคะ ที่เราขึ้นมา น่าจะเป็นขบวนสุดท้ายของปลายทาง
ไม่
หรือยังต้องต่ออีกใช่ไหมอ๋อ ยังต้องมีต่ออีกนะคะ มีลุ้น มีลุ้น ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเพื่อว่าเราจะได้ เอ๊ะ นานเท่าไหร่ ใช้เวลา สองชั่วโมง อ๋อ สองชั่วโมง ใช้เวลานั่งบนขบวนนี้ใช้เวลาถึงสองชั่วโมง เราก็จะมาทานกาแฟกันบนรถไฟนะคะ ทานกับขนมปัง
จากข้างล่างมันร้อน แล้วชิมดูก่อนว่าขาดอะไรแล้วก็มาเติม ทีละคนไป ชิม เอาช้อนตักชิมก่อน
เราคลิปนี้เราตั้งชื่อว่าใช้ชีวิตบนรถไฟ
ปิกนิกปิกนิก
ปิกนิก กาแฟ เป็นอาหารที่ทุกคนเขาขึ้นมาทานบนนี้เขาเรียกว่าพวกไฮโซ ไฮโซ แต่เราไม่สั่งจากบนขบวนนะคะ ที่เขามีบริการ แต่เราจะเอาของเรามา
แล้วมันไฮโซไป
เออ แต่เราเอาของเรามาเอง
ขายแล้ว
เออ นี่ ตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟ เชียร์ เชียร์ นี่
เก็บกระปุกใจ
ดื่มกาแฟอร่อยๆด้วยกันนะคะ
เรียบร้อย
อืม
เนี่ยมันมีที่ตั้งล็อกอยู่จะลื่น
อืม
ผิดหน่อยเดี๋ยวก็พลาดเอง ร้อนจริงๆ